ขอกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและต่างประเทศกับบ่าวแอก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอไซบุรีอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็มื้อนี้บ่าวแอก็ได้เห็นยายคนหนึงแล้วก็กับหลานสาวแล้วเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นมาแต่ไสเนาะเดี๋ยวบ่าวแอสิไปสอบถามเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็พอดีบ่าวแอเห็นเห็นเพิ่นอยู่ข้างทางเนาะพี่น้องเนาะกับหลาน คือคือเห็นหลานสาวหลานสาวจะอยู่ไสน่ะ เออจะมาใช่ไหมเท่าสบายดีสบายดี เข้าห่มใช้หลานหลานชาวคือเห็นหลานชาวเจ้าเด้
นี่
ไปไปหาหลานชาวเจ้าไปพากันมาใช้นี่
โอ้ยมานี่
ฮะ
มาหาของกินนี่แล้วพาได้นั่งนั่ง
เออ
นั่งนั่ง
มามาแต่บ้านไหนมาเท่าเนี่ย
ทั้งแบงเอานี่แล้ว
ว่าจะสิเมื่อบ้านไหนเนี่ย
เอาขึ้นมาบ้านบ้านลูกบ้านเงินนะ
เออโอ้จำจำได้แล้วใช่เนาะ <laughs> จำได้แล้วจำได้แล้วอืม
มันมุกไปนะหน่อย
โดยโดยโดย
โอ้ยหน่อย
พาพากันมาอันยังเนี่ย
มาเอาขึ้นนั่นเครื่อง
เครื่องเพิ่นให้บ่
ฮะ
เครื่องเพิ่นให้ติ
เออ
อืมก็พอดีบังเอิญเจอ เจอแม่เฒ่าเพิ่นเนาะที่บ่เอสัมภาษณ์แล้วก็มื้อนี้บ่เอผ่านเข้ามาก็เลยเห็นแม่เฒ่าเพิ่นย่างมาทางเนาะครับหลานสาวเพิ่นนะสบายดีน้องล่าสบายดี
ไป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 
เอ อ
ไปลูก
พากันไปขอหยังเนี่ย
โอ้ยเอาลงมาหลานมาเอาเด้อเครื่องนงหรือมาเอาเครื่องนง
หลานหลานอยู่ไสน่ะ
ทั้งแบงนี่แหละลูกหลานบ้านเมืองนี่แล้ว
เอ อเพิ่นเอาเสื้อผ้าให้เนาะ
เออเอาเชื้อผ้าให้
อื
เพิ่นเอาเด้อแม่ใหญ่เอ้ยแล้วก็ไปเอา
ม โดยโดยโดย
แล้วโอ้ย อ่าคนเมื่อยลูก
เมื่อยกินข้าวกินน้ำแล้วบ่เนี่ย
กินแล้วลูก
กินกับหยังน่ะ
เอาหลานยาเข่ากับแกเครียด
เออเสื้อผ้าเสื้อผ้าหมดเลยบ่เนี่ย
อืม
อ
ไง
ื
ลูกนี่ลูกหลานหายแล้วเมื่อน้อง
ม ลูกหลานเอาให้เนาะ
เออ
อืมบัดเข้าได้จ้ะเข้าบ่ได้บ่มื้อนี้
ไม่เข้านี่อะไรไม่ไม่ไม่ของผักนะเอาฉันมาขอ
เออไม่หยังจ้ะในตะกร้านี่จ้ะ
อันนี้ยันเกิบข้าวชุกหลานเจ้าไห้
เออเออเข้าเนาะ
นี่ นี่ เออ
อืม
โอ้ยแอบไม่ยัง
เมื่อยบ่ล่ะ
มา
เมื่อยบ่อืมร้านขายเครื่องก็อยู่ไกลซะเนาะอยู่นี่
เจ้า ไม่อยู่นั่นนี่ก็มี
อืมว่าสิซื้อน้ำให้เนาะ
อืมตัวเองคันลูกให้มัน
เออ
ตัวเองโอ้ย
โดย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 
อืมไม่ โอ้ย ไปไกลหลายก็เมื่อย
ไปไปฮอดไสมื้อนี้นะ
ไปทางบ้านนี่นี่ไปทางแหว่เพื่อนเขาเรียนเมื่อยไปทางเห็นคอยเหลียวบังไปทางตัวโลก
ไปทาง ไป แม่นบ่เจ้าก็จำข้อยได้อยู่เนาะ เอ
ไปเห็นลูกจื้อลูกเฮ็ดจังซี่นะ
อ
แม่นยันบ่แม่น
เออ
แม่นยันบ่แม่น
แม่นแม่นแม่นแล้วข้อยก็ข้อยจำเจ้าบ่ได้ซ้ำเนาะ <laughs>
นี่กินไม่เท่าไม่เท่าใครเอิ้นใคร
โดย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 
เอามาทางพี่ลูก รถเจ้าบ่
บ่รถเขาอะนี่
ไปทาง
โดยโดยเดี๋ยวนั่งอยู่นี่ก่อนก็ได้อ่า อืม แต่ก็สิเมื่อบ้านเนาะ
เมื่อบ้านแล้วลูก
อืมไกลไกลไกลอยู่บ่จากนี่ไปหา
เอ้า
บ้านเจ้านะ
ก็บ้านลูกไปแล้วบ้านลูกขายเอาเหือนห่าง
เออเออ
เลย อันนั้นแหละเหือนแม่
โหก็ไกลสมควรอยู่เดะนี่เนาะแม่เนาะ
โอ้เมื่อยแล้วจะจ้อยพอหอมจะใช้บอลเช้าแล้วเลย
อื
ไปใช้แต่เช้าก่อน
ม โดยโดย
เมื่อยหันใจพืด
เมื่อยเนาะ
ไปแล้วไอ้ โอ้ย โอ้ย <laughs> คันลูกบ่นำชาวคนชาวเถื่อนก็เชื่อไปแหละ
เนาะ
นะจื้อ
ข้อยละจำจำเจ้าบ่ได้เลย
จื้อลูกเฮ็ดว่าสิชัก
<chuckles> เออ
หรือว่าลูกจะมาในเฮือนนั่นนะว่า
โดยโดย
อืม
พอดีข้อยก็มาอั่นเบิ่งเรือนเพิ่นน่ะนะ
เออลูก
เพิ่นม้างเรือนมื้อนี้ก็เลยมาเบิ่ง
เออมาเฮือนเท่าไหร่
ก็เลยเห็น เอื้อยแขก
เออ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 เพิ่นชาวแขกกันนะ
อืม แม่นแม่นก็พอดีเห็น เอ้าว่าฮับคือคุ้นๆอยู่ข้อยก็ว่าแต่ก็มันกลายมาแล้วเนาะข้อยก็บ่ได้อันนั้นเนาะ
ฮะ อืม อืม
อื
เออเจ็บมากเฮือนจะเฮ็ดที่ใช้เฮือนเพิ่น
ม ไปเฮ็ดอยู่ใกล้ๆนี่แหละแม่เอ้ย
เออ
อืม
เฮือนพ่อแม่เพิ่นหันแม่โอ้ยบ่มีใครมาทุกข์ยาก
เออ
เอ้ย หลายคู่หลายคนละทุกข์แล้ว
หนักหนักอยู่บ่ล่ะหาบหาบอันนี้
แต่มันได้กับอ๋อนะ
หึ หนักบ่
<laughs>
อื
หาบก็หาบระหว่างหันแห่งเต็กละหาบเข่าเลย
ม อืมๆๆ
เช่ ไปชื่อแล้ว
ซั้น เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาส่งเนาะ
เอายังส่ง
เดี๋ยวเอารถจักรนั่นแหละมอไซค์แหละข้อยได้
เอ อสาธุแล้ว
เดี๋ยวสิอัดอัดสามนี่แหละเมื่อเนาะ อ่าเดี๋ยวสิมาส่งเนาะอีตนเจ้าอีตนเจ้าเนาะ
<laughs> เออเออดีแล้วลูก ลูกส่งก็สาธุลูกเอ้ย
อืม โดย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 
เมื่อยนี่ เมื่อย
ก็เดี๋ยวเจ้าท่าอยู่นี่เด้อเดี๋ยวค่อยไปเอารถก่อนเด้อ
เจ้าเจ้า
โดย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  ก็อะไรพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวบ่แอสิเมื่อส่งเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ซานเนาะพี่น้องเนาะก็มื้อนี้ก็บ่แอก็มาธุระก็พอดีเห็นแม่เฒ่าเพิ่นกับน้องเพิ่นที่ว่าบ่แอ เคยถ่ายแล้วแต่ว่ามื้อนี้บังบังเอิญได้เจอเพิ่นเนาะเพิ่นหาบ ของมามาแต่ขอ หรือว่าญาติพี่น้องให้เนาะอันนี้เนาะ
ขอน้ำลูก
เออลูกหลานแบบเพิ่นก็เมตตาแต่บ่แม่นลูกหลานเพิ่นแท้ๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวบ่แอสิไปเอารถมาอั่น ส่งเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่เฮือนเพิ่นเลยเนาะ ก็ตอนนี้บ่าวแอก็ได้พาเพิ่นมาเฮือนเฮาซานเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็น เคเคสของบ่าวแอนี่ล่ะได้ถ่ายลงไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็เพิ่นที่ว่าอยู่กับหลาน สองคนเนาะแล้วก็มีแม่ของน้องเพิ่นแน่ ก็บ่าวแอได้ถ่ายลงไปแล้วก็ยังบ่มีการช่วยเหลือเนาะพี่น้องเนาะก็บังเอิญมื้อนี้บ่าวแอก็ได้ เจอเพิ่นอยู่ข้างทางเนาะพี่น้องเนาะก็บ่าวแอก็ได้มาส่งเพิ่นฮอดเรือนฮอดชานเนาะ โดยโดยโดย ขออนุญาตเด้อแม่เฒ่าเด้อ <laughs> อืม
โอ้ย
ละละมานั่งพี่แล้วมานั่งพี่
มานั่งพี่นั่ง
แม่แม่เพิ่นบ่อยู่บ่มื้อนี้
อยู่คนไปหาเกี่ยวข้าวได้เลย
ไปเกี่ยวข้าวคือเก่าเนาะ
เออเจ้าเกี่ยวข้าวเลยนี่ไป
อืม โดยโดย กับบ่าวแอก็บ่ได้บ่ได้คิดว่าสิเป็นเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็บ่าวแอก็จำเพิ่นบ่ได้เนาะตอนข้างทางเนาะ
<laughs>
อ่าก็จำจำแม่เฒ่าเพิ่นบ่ได้เนาะก็บ่ว่าบ่าวแอเนาะ
เจ้าเจ้า อืม
ก็คือแม่เฒ่าเพิ่นนี่ก็บ่าวแอได้เคยถ่ายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ก็ยังบ่มีการช่วยเหลือนะบ่พอดีบังเอิญบ่าวแอมาธุระ มื้อนี้ก็พอดีบังเอิญเจอเพิ่นอยู่แคมทางเนาะก็เลยว่าบ่าวแอก็เลยว่าสิถามถามเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นสิไปไสเนาะ
อืม
ก็บังเอิญว่าเป็นแม่เฒ่าเพิ่นเนาะอืม อืม ก็ ตอนนี้ก็ยังยังยังขาดแต่ข้าวสารกินเนาะเจ้าเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
อืมยังขาดแต่ข้าวสารเนาะ
เจ้าขาดเกินนี่ได้เลย
อืม โดยโดยโดย
ขาด
เมื่อยแต่ละมื้อก็ไปเว้นนี่บ่หรือไปไส
ไปบ้ามือแล้วก็ไปหาของขาดแล้วก็ไป
อื ม โดย
โอ้ยไปสิแล้ว
อืม
ถามตรงนี้ทุกอย่าง
อืม
ใช้ป่วยก็มาดีเลยก็ให้
เออบ่เป็นหยังแม่เอ้ยบ่เป็นหยัง
ทุกข์เลยมันจะมาเลย
ก็ อืม แต่ว่าพากันกินข้าวกินน้ำแล้วเนาะ
กินแล้ว
โดย
ล้างเลย
อืม เดี๋ยวมื้อนี้ลูกจะเอาเงิน ไว้ให้ซื้อน้ำซื้อในกินเด้อแม่เด้อ
เจ้าเจ้า สาธุเอ้ย
โดยโดย
ดีช่วยพ่อจะได้ตามเชียงทดสาย
อืม เดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ ก็มื้อนี้ลูกก็จะเอาเงินไว้ให้ห้าสิบพันเนาะเอาไว้ซื้อ
สาธุ
ข้าวสารหรือว่าซื้อน้ำซื้อในกินก็ได้เนาะข้าวสารก็ซื้อได้อยู่เนาะห้าสิบพันเนาะ
เอ้ย เจ้าเจ้าเออได้อยู่เลยเจ้าสาธุเลย
โดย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  เงินนี่ก็เป็น
ขอบคุณขอบใจหลายๆเลย
โอ้ยเงินนี่ก็เป็นเงินแม่พี่ลมเป้มพงเนาะ
เจ้า
ก็ให้แม่อวยพรให้เพิ่นหน่อยเด้อแม่เด้อ
เออเจ้าเลย ให้ที่เจ้าเป็นเจ้าเป็นนายต่อให้ได้ผลได้ใช้เจ้าต่อเอ้ยจะดีต่อ
โดย
ไปใช้เจ้าให้ดีมีแห้งเลย
โดยโดยโดย ก็มื้อนี้ก็ดีใจเนาะบ่าวแอก็ดีใจนำเพิ่นเนาะมื้อนี้ก็ได้มาเจอบังเอิญเจอกันอยู่ข้างทางเนาะแม่เฒ่าเนาะ
เออดีใจ อืม <laughs> ขอบมกขอบใจดีใจฉันด้วยแม่ท่านมาดอกป่านนี้
โดย แม่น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 
น้ำมวยจักใช้บานเช้าแล้วรวย
โดยโดยโดย
มวยแล้วแม่นั่น
โดย
ได้ขอบมกขอบใจหลายรวยพอลูกดีมกดีใจดีหรอ
โดย ก็เดี๋ยว โดยก็มื้อนี้เดี๋ยวค่อยขอตัวกลับก่อนเนาะ
เจ้า
โดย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 ก็เป็นจั่งใดก็บ่าวแอก็เป็นกำลังใจให้เด้อแม่เด้อพากันสู้ๆเด้อล่ะเด้อ
เจ้าเจ้า เจ้าเจ้าอ่านี่ลูก <laughs> มาโกรธมาให้เนาะ
โดยโดยโดย โดยโดยโดย อ้ายขอตัวกลับก่อนเนาะ
เจ้า
อืมเป็นหยังเจ้าเอากล้วยเอากล้วยให้ข้อยบ่
ฮะ เออหากล้วยกล้วยกันเอามาวีเดียวแต่แรงหวานนี่
เอ อ
กล้วยนั่นแกแล้วละรวยนี่มันต้มเมื่อยังกินยา
อืม เพิ่นเพิ่นเอาให้เจ้าบ่น่ะ
บอกแล้วกล้วยในเทียงนั่นแล้ว
หรือว่ากล้วยเจ้าบ่ เออแต่
บักระบัดบดามา
แต่เจ้าสิให้ข้อยบ่
เออให้ลูก
เออ
มันแต่ว่าใช้ทุ่งยางนะเอาทุ่งยางให้อ้าย
โดยโดยโดยขอบมกขอบใจหลายๆเด้อแม่เด้อ
เจ้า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 
โดย
หาเอาหาเอาลูก นี่ใช้ทุ่งยางนี่ก็ได้นี่นี่
บ่
อันนี้เขาใช้ปิ๊
บ่เป็นหยังก็ได้แม่บ่เป็นหยังก็ได้เดี๋ยวค่อยเอาไปใส่กระต้ารถก็ได้อยู่
เจ้าเจ้าเจ้า
เนาะ ก็ขอบมกขอบใจทั้งหลายๆเด้อก็กล้วยแม่แม่เฒ่าเพิ่นก็เอากล้วยให้บ่แอเนาะพี่น้องเนาะ
เจ้า เจ้าเจ้าเจ้า
ก็มื้อนี้ก็บ่แอสิขอตัวกลับก่อนเด้อ
เจ้าลูกจ้าตัวอยู่ดีแม่ลูกให้บาปทำเฮือนลูกละ
โดยโดยโดย โดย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 
ให้แม่ได้เพิ่งได้ใช้ต่อไปลูกเอ้ย
โดยก็หลังจากบ่าวแอได้มาส่งเพิ่นแล้วเนาะบ่าวแอก็ได้ให้เงินในคำเพิ่นห้าสิบพันเนาะไว้ซื้อข้าวสารแล้วก็ ซื้อของอยู่ของใช้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็เพิ่นก็อึดข้าวสารแต่ว่า บ่าวแอก็เคยมาถ่ายเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะก็ยังบ่มีการช่วยเหลือเนาะพี่น้องพี่น้องเนาะก็มื้อนี้ก็บังเอิญเจอเพิ่นอยู่ข้างทางเนาะพี่น้องบ่าวแอก็จำเพิ่นบ่ได้เนาะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องเนาะก็บ่าวแอก็ได้มอบเงินก็เป็นเงินของแม่พิรมเปี่ยมพงษ์เนาะก็คือมื้อนี้บ่าวแอก็ ได้มาทำธุระก็บังเอิญก็เจอเจอเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็ มื้อนี้ก็ขอขอบมกขอบใจทางแม่พิรมหลายๆเด้อ ก็ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อแม่เด้อก็ขอให้เจ้าเป็นสะพานบุญต่อลูกแบบนี้ตลอดไปเนาะแม่เนาะ ก็มื้อนี้บ่าวแอก็สิขอตัวไปทำธุระก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็มื้อนี้ก็ขอกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมดซุผู้ซุคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวแอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอแหน่เด้อแล้วก็กดติดตามให้บ่าวแอนำเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแอเนาะก็ขอกราบสบายดีเด้อ